สวัสดีครับ พบกับช่องรีวิวกำเมือง By Kalum นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าสตั๊ด Adidas อีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Copa Mundial นะครับ ตัวคลาสสิกของ Adidas เลยนะครับ ตัวนี้รองเท้าผมซื้อไว้เมินแล้วครับ ยังไม่ได้ออกมารีวิว แล้วก็ซื้อเมินละ ปีน่าจะ 2-3 ปีที่แล้ว ตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นสูงแล้วครับ หายากแล้วครับ Made in เยอรมันนะครับ ตัวนี้เป็น Copa Mundial ครับ 10 US นะครับ 280 JP นะครับ 9 ครึ่ง UK เนาะ โอเคครับ มาดูรองเท้าทางในได้เลยครับ เก็บไว้ดีขนาด นี่ โอเคครับ สีจะเป็นสีดำ ขาวนะครับ สีคลาสสิก เดี๋ยวขอรีวิวก่อนนะครับ โอเค รองเท้า Adidas Copa Mundial นะครับ เป็นรองเท้าคลาสสิกสมัยแต่ก่อนละ นานแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ยังมีการทำขึ้นมาขายอยู่ เป็นรองเท้าระดับตำนานนะครับ เป็นรองเท้าหนังจิงโจ้ทั้งหมดเลยนะครับ อัปเปอร์นะครับ อัปเปอร์ทำมาจากหนังจิงโจ้ครับ นุ่มๆ เลยนะครับ ส้นเท้านี่จะเป็นหนังแท้จิงโจ้นะครับ แล้วก็ข้างบนนี่จะเป็นหนังสังเคราะห์เนาะ ช่วงสีขาวๆ เนี่ยครับ ลิ้นก็จะเป็นหนังเหมือนกันครับ ลิ้น Adidas นะครับ เขียนว่า Copa Mundial นะครับ ข้างเท้าด้านนอกจะเป็นโลโก้สามแถบเนาะ หนึ่ง สอง สาม สีขาว แล้วก็มีตัวหนังสือสีเงินเขียนว่า Copa Mundial ครับ ข้างในก็จะเป็นป้าย แล้วก็จะมีเขียนว่า Made in เยอรมันนะครับ Insole รองพื้นก็จะเขียนว่า Made in เยอรมันเหมือนกันนะครับ ซื้อไว้เก็บ ซื้อเก็บมาใช้นะครับ ซื้อเก็บไว้โชว์ พูดผิด <laughs> ตัวนี้ซื้อที่ร้านอาลีเนาะ ช่วงโปรโมชั่นลดราคานะครับ อยู่ที่ประมาณ 3,000 จาก 5,000 นะครับ ตอนนี้ไปเช็คราคาดูละ จะขึ้นมาตั๋วรุ่นปี๋ใหม่ๆ นะครับ 5,300 นะครับ ตัวนี้ก็จะสกรีนชื่อ เขาเรียกว่าแกะสลักชื่อได้นะครับ นี่เท้าข้างซ้ายเนาะ ข้างนอกข้างใน ยังบ่ได้ใส่ใจ๋เตื้อครับ เพราะว่าบ่กล้าใจ๋ ชุดพื้น ชุดพื้นเป๋นชุดปุ่มกลมนะครับ เป๋นเฟิร์มกราวนะครับ FG เนาะ ที่คลาสสิกเลย บ่ายาวไป บ่สั้นไปนะครับ มีหมุดสามหมุด หนึ่ง สอง สาม นะครับ แข็งแรงแน่นอน <laughs> ความสวย ความคลาสสิก มีอยู่เลย 10 เต็ม 10 นะครับ เหมือนความนุ่มของหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมนะครับ มาดูข้างซ้ายนะครับ หนังจิงโจ้นิ่มๆ เลยครับ อันนี้ก็สลักจื้อไว้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อีกหน่อยก็น่าจะผลิตมาเรื่อยๆ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะผลิตมาเยอะหรือน้อยขนาดไหนเนาะ ผมก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับ มันบ่ได้ใส่เตะเตื้อ <laughs> โอเคครับ นี่ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ รอบหน้าจะเป๋นรีวิวรองเท้าอะหยัง ยี่ห้อไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กดติดตามเนาะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ